คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะอัศวินถือดาบค่ะใบที่2ค่ะ The Lovers ค่ะใบที่3ค่ะ9ถ้วยค่ะ คนวันที่พฤหัสบดีนะคะช่วงเวลานี้ของคุณจะมีศัตรูในด้านของการงานนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะคุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้นะคะแล้วก็ ศัตรูที่มาขัดขวางคุณก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เช่นกันค่ะ ใครที่ ยังไม่มีคนรักนะคะช่วงเวลานี้นะคะอาจจะมีความรักเข้ามาเกี่ยวพันได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความรักที่อาจจะชอบคนที่มีอายุมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณนะคะความรักของคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการเผลอไผลไปชอบคนที่มีอายุมากกว่าหรือว่ามีคนมีอายุมากกว่ามาชอบเราก็ได้นะคะแต่ไม่ได้มีปัญหานะคะขอให้คุณ ประคับประคองความรักของคุณให้ดีๆนะคะก็ใครมาชอบคุณ ก็ถือว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องไปนะคะดูแลคนของเราให้ดีละกันค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ